สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่มีอยู่ในบ้านทุกหลังทว่ามนุษย์กลับมองไม่เห็น สวัสดีครับผมDUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่องฟินิกปี 2022 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ 55 ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ สนุกไปกับความบันเทิงหลากหลายบน Netflix และแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ ที่คุณเลือกได้ใน Shark Premium กล่าวว่าบ้านนั้นคือทุกสิ่งอย่างของชีวิต ช่วงเวลาแห่งความสุข และทุกข์ต่างเกิดขึ้นภายในบ้าน มนุษย์ต่างอาศัยและสร้างครอบครัวกันอย่างมีความสุขมาตลอดหลายร้อยปีแล้ว โดยที่พวกเขาไม่รู้ว่าบ้านทุกหลังที่ตนอาศัยอยู่นั้น มีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่พวกเขามองไม่เห็น บางทีมันอาจถูกเรียกว่ากอบลิน หรือกระต่ายอีสเตอร์แต่ว่าความจริง พวกเขาคือวิญญาณประจำบ้าน ที่มีชื่อจริงว่าฟินช์สิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลกพิลึก ที่คอยจัดการเรื่องต่างๆ ภายในบ้าน โดยที่มนุษย์นั้นไม่รู้ตัว เพราะนอกจากที่พวกเขาจะมองไม่เห็น กล้องจากโทรศัพท์มือถือเองก็มองไม่เห็นเช่นเดียวกัน เหล่าฟินเปรียบเสมือนวิญญาณที่อาศัยอยู่ในบ้านอย่างเปิดเผย ไม่มีการหลบซ่อน เพียงแต่ผู้อยู่อาศัยมองไม่เห็นเขาเท่านั้น จะอย่างไรก็ดี เบื้องหลังเรื่องราวดีๆทั้งหมดภายในบ้าน มักเกิดมาจากฟินส์ยกตัวอย่างที่เด็กน้อย พยายามจะเป่าเทียนวันเกิดครบรอบ1 ปีของตัวเอง แต่ด้วยลมในปอดที่น้อยนิดทำให้น้องเป่ามันไม่ได้ ฟินส์ที่ยืนอยู่ข้างๆ จึงช่วยเป่าจนสำเร็จ แม้กระทั่งตอนที่เรานั้นหาของในบ้านไม่เจอ อย่างเช่นแว่นตา ที่ความจริงแล้วอาจจะสวมอยู่บนหน้าผากนี่เอง ฟินส์ภายในบ้านก็จะเตือนเราอย่างเช่นดึงเส้นผม เพื่อให้เรารู้ว่าแว่นนั้นอยู่ที่ไหนเหล่าฟินส์มักจัดการทุกอย่างภายในบ้านให้เรียบร้อย แม้ว่าคุณจะลืมปิดก๊อกน้ำฟินส์ก็จะปิดให้ แม้กระทั่งแมวตัวอ้วนที่ใช้เล็บขูดโซฟา ฟินส์ก็จะจัดการให้กับคุณ จนบางทีอาจเกิดกลายเป็นภาพที่น่าเหลือเชื่อ อย่างเช่นแมวเดินสองขาได้ โดยรวมแล้วพวกฟินส์ต่างมีหน้าที่เดียวกัน เปลี่ยนบ้านของคุณให้เป็นบ้านที่แสนสุข ฟินทุกตัวในบ้านทุกหลัง ต่างมีหน้าที่เดียวกัน มันควรจะเป็นแบบนั้นทว่าก็มีฟินส์อยู่ตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนฟินส์ตัวไหนๆ ในบ้านที่เก่าจนแทบจะรกร้าง เปลี่ยนผู้อยู่อาศัยมาหลายคน โดยเหตุผลบางอย่าง เสียงพิลึกที่เกิดมาจากบ้าน หรือข้าวของที่กระจัดกระจาย ไม่เว้นแม้กระทั่งข้าวของที่หายไป ต่างเกิดภายในบ้านหลังนี้ทำให้พวกเขาอยู่กันไม่ได้ และต้องหนีออกไปจากบ้านทุกครั้ง และนั่นเป็นเพราะว่าฟินส์ตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนกับฟินส์ตัวอื่น แทนที่จะทำให้ผู้อยู่อาศัย อยู่ในบ้านอย่างมีความสุข ฟินส์ตัวนี้กลับไล่พวกเขา และอาศัยอยู่ในบ้านซะเอง ทุกครั้งที่ไล่ผู้มาเยือนไปได้ พี่แกจะกระโดดโลดเต้น และเขมือบของเหลือที่ผู้มาเยือนทิ้งไว้ เล่นเกม และนอนบนโซฟาฉ่ำๆเป็นชีวิตที่แสนสุขสบาย เมื่อบ้านหลังนี้เป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียวสำหรับฟินส์ตัวนี้ไม่มีมนุษย์ก็ไม่มีปัญหา มันคือคติประจำใจ ที่ใช้มาตลอดหลายปีแล้วมันคือเหตุผลที่บ้านหลังนี้แทบไม่มีผู้อยู่อาศัยและมีสภาพรกร้างไม่ต่างอะไรกับบ้านผีสิงจนกระทั่งในเช้าวันหนึ่งครอบครัวที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกได้เข้ามาในเมืองแห่งนี้ในเมืองเบิร์กที่แสนสงบทั้งสองมีลูกสาวชื่อคริสตินซึ่งชื่นชอบหนังสือแนวสืบสวนนั่นทำให้เธอมีไหวพริบที่ดีและมักรู้ทุกครั้งว่าตัวร้ายที่แท้จริงคือใครก่อนจะอ่านหนังสือจบด้วยซ้ำอาจเป็นเพราะพรสวรรค์ที่เธอมีไหวพริบและฉลาดมากกว่าเด็กคนอื่นส่วนพ่อแม่ของเธอเป็นดาราตัวประกอบมือสมัครเล่นสาเหตุที่ย้ายเข้ามาในเมืองเบิร์กก็เพื่อมาถ่ายทีวีซีรีส์และต้องย้ายเมืองทุกครั้งเมื่อมีงานใหม่เข้ามาทำให้คริสตินคุ้นเคยกับสถานที่ใหม่ๆและเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหาเพื่อนใหม่ทุกทีวิถีชีวิตของครอบครัวนี้อาจจะดูวุ่นวายไปหน่อยเมื่อต้องย้ายที่อยู่เรื่อยๆแต่คริสตินก็ชินแล้วพวกเขาได้เข้ามาในสตูดิโอเพื่อมายังกองถ่ายทำในระหว่างที่พระเอกกำลังแสดงชายคนหนึ่งก็แอบดูอยู่ที่ด้านหลังอย่างตื่นตาเดิมทีแล้วเขาเป็นภารโรงประจำกองถ่ายและควรจะทำงานได้แล้วแต่ในวันนี้เขามีความคิดอะไรบางอย่างที่คิดว่าจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลระหว่างที่พระเอกสุดหล่อกำลังแสดงจู่ๆเขาก็โผงผางเข้าไปในฉากและทำท่าทำทางว่าตัวเองคือส่วนหนึ่งของบทละครทั้งที่ความจริงเขาเป็นเพียงแค่ภารโรงเท่านั้นผู้กำกับสั่งคัดทันทีและย้ำเตือนว่าเขาเป็นใครไม่นานครอบครัวคริสตินก็มาถึงพ่อแม่ตื่นเต้นมากที่จะได้เล่นเรื่องนี้ผู้จัดการมาต้อนรับเป็นอย่างดีก็จะมอบบทให้กับพวกเขาและการมาถ่ายทำต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ทำให้เธอได้เตรียมบ้านให้กับครอบครัวนี้ได้อยู่แล้วในขณะเดียวกันภารโรงคนนั้นก็เสนอไอเดียสุดบรรเจิดให้กับผู้กำกับได้ฟังและบอกว่าตนอยากจะเล่นเป็นวายร้ายพร้อมแสดงให้ดูแต่แทนที่มันจะน่าทึ่งมันกลับน่าขำมากกว่าเมื่อภารโรงอยากจะเป็นนักแสดงทุกคนต่างหัวเราะเยาะเขาอีกทั้งชายคนนั้นยังซุ่มซ่ามไปโดนกับฉากเขียวและส่วนอื่นๆของสตูดิโอจนทำให้ไฟไหม้นั่นพิสูจน์ว่าเขาไม่เหมาะจะเป็นภารโรงในที่นี้ทำให้ผู้กำกับไล่เขาออกอย่างทันทีก่อนที่ไม่นานครอบครัวของคริสตินจะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่และบ้านหลังนั้นคือบ้านที่กล่าวเมื่อต้นเรื่องฟินส์ตัวเขียวได้ลงมาดูผู้มาเยือนทำเอาเขาไม่พอใจสำหรับคริสตินแล้วถึงแม้บ้านจะดูเก่าแต่เธอเองก็ไม่ได้รังเกียจและถึงแม้ข้าวของจะกระจัดกระจายและสภาพบ้านไม่น่าอยู่แค่ไหนก็ตามครอบครัวนี้ก็ยินดีมากๆโดยไม่รู้เลยว่าเครื่องปิ้งขนมปังนั้นถูกโยนออกไปนอกบ้านแล้วในรุ่งเช้าวันต่อมาขณะที่คริสตินกำลังอ่านหนังสือสืบสวนอยู่ในร้านโดนัทเด็กหนุ่มคนหนึ่งก็เข้ามาจีบยังไม่ทันที่เขาจะเอ่ยชื่อเธอก็รู้ได้ทันทีว่าอีกฝ่ายคือมาร์คเพียงเวลาแค่ชั่วครู่ด้วยไหวพริบและเป็นคนที่ช่างสังเกตของเธอทำให้คริสตินเหลือบไปเห็นชื่อที่ติดอยู่บนกระเป๋าของอีกฝ่ายก่อนที่เด็กสองคนจะโผล่มาซึ่งก็เป็นเพื่อนกับมาร์คเช่นเดียวกันทั้งสามได้พูดคุยถึงบ้านที่คริสตินย้ายไปอยู่คนทั้งเมืองต่างรู้กันดีว่าบ้านหลังนั้นมีผีสิงและมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเสมอคริสตินไม่สนใจ อีกไม่นานเธอก็จะย้ายไปแล้ว ในขณะเดียวกันทีวีซีรีส์ก็ฉายอยู่ด้านบน มีตัวร้ายและภูเขาไฟลาวา ถึงแม้พ่อแม่จะได้แสดงเรื่องนี้ แต่เธอก็ไม่สนใจที่จะติดตาม เพราะเนื้อหาภายในเรื่องมันง่ายไปสำหรับเธอ ในขณะเดียวกันพ่อแม่ก็กำลังทะเลาะหนักกันอยู่ และมันดูรุนแรงมากขึ้นทำเอาฟินเขียวที่ฟังอยู่ดีใจ เพราะถ้าเกิดเป็นแบบนี้ อีกไม่นานครอบครัวก็จะแตก และบ้านหลังนี้ก็จะเป็นของเขา แท้จริงแล้วพ่อแม่เพียงซ้อมบทละครกันอยู่เท่านั้น ฟินส์เองก็อึ้งสุดๆ ที่แสดงได้เหมือนจริงขนาดนี้ ไม่นานลูกสาวของพวกเขาก็มา และถึงเวลาที่ทั้งสองจะไปออกเดทกันในเมือง โดยคริสตินอาสาจะอยู่เฝ้าบ้านให้ ฟินส์เขียวเลยจะใช้โอกาสนี้ในการกลั่นแกล้งเด็กน้อย ที่อยู่ในบ้านเพียงลำพัง ภายในบ้านที่เงียบสงบ และมืดครึ้มทุกซอกอนู จู่ๆไฟบนเพดานก็สว่างขึ้น และมีเสียงก้องแก๊งดังอยู่ด้านบน เธอเดินขึ้นไปดู และได้พบเจอกับสิ่งผิดปกติจริงๆ เมื่อจู่ๆทีวีก็เปิดขึ้นมาเอง และข้าวของตกลงมาอย่างน่าประหลาดใจ เสียงรอยเท้าวิ่งจ้ำอยู่ทั่วห้อง คริสตินในตอนนั้นตั้งสติ และเธอคิดว่าทุกอย่างต้องมีเหตุผล เด็กสาวไม่รอช้า คว้าสเปรย์พ่นแมลง และพ่นใส่สิ่งว่างเปล่าตรงหน้า เพียงเพราะมีเสียงเคลื่อนตัวเข้ามา ดูเหมือนว่ามันจะได้ผล ฟินสีเขียวพยายามจะหนี โดยมีผ้าคลุมอยู่ที่ตัว คริสตินไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น เธอรั้งฟินตัวนั้นไว้ จนกระทั่งจู่ๆ เธอก็ได้เห็นสิ่งมีชีวิตแปลกพิลึกที่อยู่ตรงหน้าเธอ มันเหมือนกับกระต่ายยักษ์ เธอถามอีกฝ่ายว่าเป็นใคร ในขณะที่ฟินอีกฝ่ายกำลังตกตะลึง ว่าเด็กสาวตรงหน้าเห็นตนได้ยังไง ก่อนจะรู้ว่าตัวเองถูกดึงขนไป และนั่นคือเงื่อนไข ถ้าเกิดอยากให้ใครเห็นฟินคริสตินเองพอยกมือขึ้นมา ก็พบว่ามีขนสีเขียวหนึ่งกำมืออยู่บนนั้น อีกฝ่ายบอกให้เธอเอาคืนมา แต่เธอไม่ยอมคืนง่ายๆ เพราะอยากจะรู้เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดตรงหน้า ตามสัญชาตญาณนักสืบของเธอ แต่ฟินส์เขียวก็พยายามจะขอร้องให้คืนขนของตนมา และพยายามจะขับไล่อีกฝ่ายออกไปจากบ้าน เพราะถ้าเกิดฟินส์ตัวอื่นรู้ว่าคริสตินเห็นเขา มันจะเกิดเรื่อง และด้วยคำพูดหลุดปากทำให้คริสตินได้รู้ว่านอกจากฟินส์ตัวเขียวแล้ว ยังมีฟินส์ตัวอื่นอีกด้วย ก่อนที่ไม่นานฟินส์พวกนั้นจะเข้ามาเหมือนกับในทุกสัปดาห์ทำให้คริสตินในตอนนั้นเล่นละครว่าเธอไม่เห็นพวกเขา ทั้งที่ก็เห็นอยู่ตรงหน้าเหล่าฟินส์เองก็ประหลาดใจที่มีผู้อยู่อาศัยใหม่เข้ามาแล้ว พวกเขาต่างรู้กันดีว่าบ้านของฟินส์เขียวเปลี่ยนผู้อยู่อาศัยอยู่บ่อยๆ ซึ่งการมาในครั้งนี้ พวกเขาจะพาไปประชุมกันในโรงละครประจำเมือง เป็นสิ่งที่ฟินส์ต้องทำทุกสัปดาห์ เพื่อรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของตน ฟินส์เขียวพยายามบอกเด็กสาวว่าอย่าตามพวกเรามา เพราะถ้าเกิดพวกเขารู้ว่าเธอเห็นพวกเขา เรื่องจะจบไม่สวยแน่ คริสตินไม่สนใจ และตามไปดูในท้ายที่สุดทำให้เธอได้รู้ว่าในโรงละครร้างประจำเมืองนั้น เป็นที่ประชุมของเหล่าฟินส์ที่มีหลายสิบตัว แต่พอเธอจะถ่ายรูปเก็บไว้ กล้องกลับไม่เห็นฟินส์พวกนั้นทำให้เธอได้รู้ว่า มีทางเดียวที่จะเห็นฟินส์คือครอบครองขนปุกปุยของพวกเขา จะอย่างไรก็ดี จะมีฟินส์ผู้เฒ่าที่คอยดำเนินการประชุม ซึ่งในทุกครั้งก็จะเน้นย้ำไปที่ฟินส์ที่มีปัญหา อย่างเช่นฟินส์สีเขียว ที่ผู้อยู่อาศัยของเขาอยู่บ้านได้ไม่นานนักทำให้ผู้เฒ่าฟินส์สงสัยว่าทำหน้าที่ดีแล้วหรือเปล่า อีกฝ่ายมักตอบแบบส่งๆ ถึงแม้จะรู้ดีว่าตนนั้นพยายามขับไล่ผู้อยู่อาศัยออกไป ในระหว่างประชุมก็มีฟินส์ตัวหนึ่งบอกว่า เจ้าของบ้านของผมเกือบจะได้แสดงทีวีโชว์ ทุกคนหัวเราะเยาะเพราะต่างรู้กันดีว่าฟินส์สีฟ้าตรงหน้านั้น มีเจ้าของที่ไม่เอาไหน เป็นเพียงแค่ภารโรง แต่อยากจะเป็นนักแสดงเหล่าฟินหัวเราะเยาะไม่ต่างอะไรกับในกองถ่ายทำให้ฟินสีฟ้าขายหน้า และบอกกับทุกคนว่า ฉันจะพิสูจน์ให้ดูว่าเจ้าของของฉันนั้นเป็นนักแสดงตัวจริง ก่อนจะวิ่งออกไป แต่ก็ไม่มีใครสนใจเขา ในคืนนั้นคริสตินได้นำเส้นขนมาทำเป็นกำไลข้อมือ เพื่อให้มันสะดวกมากขึ้น โดยเธอบอกกับแม่ว่า บ้านหลังนี้วิเศษมาก มีอะไรน่าสนใจกว่าที่หนูคิดไว้ แม่เองก็ยินดี ที่ลูกสาวของตนไม่เบื่อ และจากไปเหมือนเคย ทางฝั่งฟินสีเขียวนั้นก็รู้สึกแย่ เพราะเขาชอบความสงบและไม่อยากมีปัญหา และตามสัญชาตญาณของเขา การมาของคริสตินในครั้งนี้ จะนำพาปัญหาขนาดใหญ่มาถึงตัว รุ่งเช้าวันต่อมา มาร์คได้มาหาคริสติน อีกฝ่ายอยากชวนไปเดท แต่เธอตอบปฏิเสธไป หลังจากนั้นคริสตินก็ถามกับฟินสีเขียว ว่าทำไมถึงไม่อยากให้คนอยู่ในบ้าน อีกฝ่ายตอบกลับว่ามนุษย์มักสร้างปัญหา ซึ่งคือสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุด โดยเขาก็ได้บอกว่าหลายปีมาแล้ว ที่บ้านหลังนี้เปลี่ยนผู้อยู่อาศัยอยู่เรื่อยๆ วงดนตรีร็อกที่ทำเสียงดัง คุณยายที่เลี้ยงนกเป็น10ตัวทำเสียงดังเช่นเดียวกัน นักดนตรีเองก็ทำเสียงดัง ส่วนพวกฮิปปี้ก็ดันมาจุดไฟในบ้าน จะอย่างไรก็ดี หลายครอบครัวที่ย้ายเข้ามาในบ้านหลังนี้ทำให้ฟินส์เขียวได้รู้ว่ามนุษย์นั้นคือปัญหา และเขาควรจะจัดการมันตั้งแต่ต้นตอ คือการขับไล่มนุษย์ออกไป ฟินเดินออกมาจากบ้าน และบอกกับคริสติน ว่ามนุษย์นั้นช่างไร้เหตุผล จะทำเครื่องตัดหญ้ามาทำไม ในเมื่อก็อยากจะปลูกหญ้า ในตอนที่เขากำลังระบายอารมณ์ กลับทำให้เครื่องมันติด และพาเขาไถลไปทั่วสวน จนมาจบอยู่ที่หลังรถบรรทุก คริสตินตลกมากๆ เธอเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย แต่ก็ไม่คิดว่าเป็นปัญหาสำหรับเธอ หลังจากที่รถจอด ทั้งคู่ก็กำลังจะกลับบ้าน รถคันนั้นเคลื่อนตัวเข้าไปในโรงงาน เดิมทีแล้วมันควรจะขนถ่านเข้ามา แต่สิ่งที่อยู่หลังรถดันเป็นเมล็ดป๊อปคอร์นอีกทั้งยังไม่มีคนขี่อีกต่างหาก พนักงานตกใจมาก และเมล็ดป๊อปคอร์นดังกล่าว เมื่อโดนกับความร้อนของโรงงานแล้ว มันจึงกลายเป็นภูเขาไฟป๊อปคอร์นนั่นเอง มีเสียงระเบิดดัง และควันฟุ้งไปทั่วเมือง คริสตินหันกลับไปดู เธอได้เจอกับเงาปริศนา ก่อนจะใช้โทรศัพท์ถ่ายเก็บไว้ เงานั่นหนีไปได้ และป๊อปคอร์นจากการระเบิดก็ทะลักเข้ามาในเมืองเป็นจำนวนมาก ส่งผลทำให้ทั้งเมืองนั้นมีแต่ป๊อปคอร์นเต็มไปหมด นักข่าวได้รายงานเรื่องนี้ และไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำหรืออยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันแน่ มีเพียงแต่ข้อความที่ถูกทิ้งไว้ว่า นี่เป็นเพียงแค่ฉากแรก เตรียมดูฉากต่อไปได้เลย ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ดูเหมือนว่าชาวเมืองเบิร์กนั้นกำลังอยู่ในจุดวิกฤตกันแล้ว ในขณะเดียวกัน คริสตินได้ไปหานักข่าว และแสดงหลักฐานที่เธอมีให้ดู แต่พอดูในรูปภาพมีเพียงแค่ฝุ่นหมอกและควัน ไร้เงาสีดำที่เธอบอก มันแปลกมากๆ เธอไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นคืออะไร บางทีอาจจะเป็นฟินส์แต่ทำไมถึงตัวใหญ่ขนาดนั้น เธอได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับฟินส์เขียวที่บ้าน พร้อมพูดว่าเธอจะสืบเรื่องนี้ให้ได้ ฟินส์เขียวเองก็กะไว้อยู่แล้ว ว่าเด็กหญิงคนนี้จะนำพาปัญหามาให้กับเขา และจะทำลายความสงบสุขภายในบ้าน และโดยข้อตกลงที่พวกเขาทำกัน คือถ้าเกิดฟินเขียวช่วยในการสืบสวนในครั้งนี้ คริสตินจะคืนเส้นขนให้กับเขา ก่อนที่ในรุ่งเช้า พวกเขาจะเริ่มหาเบาะแส โดยที่ให้ฟินเขียวคอยดมตามกลิ่น แต่ก็ไม่เป็นผลเลย จนกระทั่งทั้งสองได้เห็นกับรถคันหนึ่งที่ทำตัวน่าสงสัยมากๆ ทั้งคู่เลยลองตามไป รถคันนั้นไปจอดที่หน้าสถานี และเริ่มทำอะไรบางอย่างในนั้น ก่อนจะขี่หนีไปด้านหน้า คริสตินและฟินส์รีบขึ้นรถไฟไป แต่รถสีม่วงก็แยกทางไปอยู่ดี เปิดโอกาสให้ทั้งสองได้พูดคุยกัน และจากเรื่องราวที่ไปเจอมาทำให้ทั้งคู่สนิทกันมากขึ้น ฟินส์ได้รู้ว่าคริสตินเป็นเด็กที่ต้องย้ายบ้านบ่อยๆ ทำให้เธอต้องหาเพื่อนใหม่ทุกครั้ง คริสตินบอกกับเขาว่าหลังจากที่ย้ายที่อยู่ เพื่อนเก่าไม่เคยติดต่อหาเธอเลย อีกฝ่ายสงสารเด็กน้อย จึงบอกกับเธอไปว่า ถ้าเธอย้ายไปอีก ฉันจะหาทางติดต่อเธอได้แน่นอน ในขณะเดียวกัน สถานีรถไฟก็ได้รับแจ้ง ว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น รถไฟสองขบวนกำลังชนกัน และพวกเขาแก้ไขอะไรไม่ได้ กัปตันรีบบอกให้ทุกคนลงจากโบกี้ ก่อนที่รถไฟส่งสินค้า จะชนเข้ากับรถไฟอีกฝ่าย ถึงแม้ทุกคนจะปลอดภัย แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นทำให้รถหลายคันที่ขนมากระจัดกระจายไปทั่วพื้นที่ รวมถึงขนนกหลายตัน ที่บรรทุกบนรถไฟมาเช่นเดียวกัน ขนนกพวกนั้น ถึงแม้จะดูไม่มีพิษภัย แต่ในห้องควบคุมกังหันลม ผู้บุกรุกก็มาเยือน ไม่มีใครรู้ว่าอีกฝ่ายคืออะไร พวกเขาถูกเล่นงานโดยบางสิ่งที่ล่องหน และอีกฝ่ายได้ปรับตั้งค่าทำให้แต่เดิมทีกังหันลมต้องหมุนทิศทางไปทางซ้าย กลับให้พวกมันหมุนมาทางขวา และเพิ่มกำลังให้แรงสุดขีดทำให้ไฟฟ้าทั้งเมืองไม่สงบนิ่ง อีกทั้งด้วยลมที่แรงมาก มันจึงพัดพาขนนกหลายตันไปด้วย ไม่เพียงแต่เท่านั้น ขนนกหลายตันได้ก่อรวมกันกลายเป็นพายุ เป็นครั้งที่สองที่เมืองเบิร์กเจอกับวิกฤตอีกแล้ว ขนนกจำนวนมากได้ทะลักเข้ามาในเมือง และก่อนที่พายุจะเข้าไปในนั้น คริสตินกับฟินสีเขียว ก็ได้เข้าไปในห้องควบคุม และช่วยพนักงานไว้จนได้ และหยุดทุกสิ่งอย่างได้ทันท่วงที เป็นในตอนเดียวกันกับที่แม่ที่อยู่ในกองถ่ายโทรมา โดยบอกกับลูกสาวว่าในเมืองตอนนี้มีขนนกจำนวนมากทะลักเข้ามา ซึ่งก็ตรงกับฉากหนึ่งในเรื่องพอดีที่จะมีสึนามิเกิดขึ้น คริสตินฟังและมองว่ามันบังเอิญเกินไป เธอนึกย้อนว่าก่อนหน้านี้ทีวีโชว์เคยมีภูเขาไฟลาวาเกิดขึ้นคลับคล้ายกับภูเขาไฟป๊อปคอร์นก่อนหน้า หลังจากที่คิดดู บางทีแล้วทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และอาจเกี่ยวข้องกับรถบรรทุกสีม่วงนั้น สิ่งเดียวที่เธอพอจะทำได้ คือต้องรู้ว่าบทต่อไปคืออะไร เพราะผู้ก่อการร้ายอาจจะทำเช่นนั้น เธอและฟินส์จึงแอบเข้ามาในสตูดิโอเพื่อมาดูบทของผู้กำกับ หลังจากที่ได้รู้ว่าบทดังกล่าวเกี่ยวกับสวนสนุกที่พังเละและถล่มทั้งเมืองทำให้เธอคิดว่าพวกเรามีเวลาไม่มากแล้ว หลังจากออกไปจากห้องและไปที่โรงจอดรถก็ได้เห็นกับรถสีม่วงก่อนหน้า จอดอยู่ใกล้ๆนี้เอง มันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ คริสตินจึงแอบเข้าไปด้านหลัง ยังไม่ทันที่ฟินส์เขียวจะเข้าไปด้วย รถก็เคลื่อนตัวออกไปทำให้ทั้งสองได้แยกทางกัน พอมาถึงปลายทาง ผู้ชายหน้าตาใจดีก็โผล่มา ซึ่งถ้าเกิดจำกันได้ เขาคือภารโรงที่ถูกไล่ออก ไม่เพียงเท่านั้น คริสตินยังเห็นฟินส์ของเขาที่อยู่ด้านหลังทำให้เธอได้รู้ว่าฟินส์ของชายคนนี้ พยายามจะทำอะไรบางอย่างที่เลวร้าย เธอจึงบอกเรื่องนี้กับเขา แต่อีกฝ่ายกลับไม่เชื่อ ถึงสิ่งมีชีวิตเพอร์เจอร์ที่ถูกเรียกว่าฟินส์จนเธอโชว์ขนของฟินส์ตัวอื่นให้ดูทำให้อีกฝ่ายเปิดเผยตัวตน ว่าความจริงแล้วเขาเองก็มีเหมือนกัน และแผนการทั้งหมดไม่ใช่ฟินส์ของเขาเป็นคนทำแต่เป็นตัวเขาเองที่มีฟินส์คอยสนับสนุนอยู่ข้างๆ คริสตินพลาดท่าเมื่อรู้ว่าตรงหน้าเธอนั้นไม่ใช่เหยื่อ แต่คือวายร้ายตัวจริง เธอพยายามจะออกไปจากบ้าน แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว อีกฝ่ายเล่าเรื่องราวก่อนหน้าวันหลังจากที่เขาผิดหวัง ฟินส์เองก็เป็นห่วง จึงให้เส้นขนมา และปลอบประโลมเขาว่าเขาสามารถเป็นดารานักแสดงได้ และศิลปะต้องมีการเสียสละ เพื่อพิสูจน์ว่าเขามีดีพอ จึงต้องทำเรื่องราวทั้งหมดนี้ ไม่เพียงแต่เท่านั้น คริสเตียนยังเห็นฟินส์ตัวอื่นที่ถูกขังไว้ ก่อนที่อีกฝ่ายจะเอาชุดฟินส์ทำเองมาโชว์ ปรากฏว่าเขาจับฟินส์จากบ้านอื่นมา และตัดขนของพวกเขามาทำชุดของตัวเอง เพื่อให้ทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะเมื่อร่างกายอ้วนท้วมของตน อยู่ภายใต้ขนปุกปุยของพวกฟินส์เพียงเท่านี้ก็ไม่มีใครเห็นเขาแล้ว ซึ่งก็แน่นอนว่าเขาคือคนเดียวกันกับเงามืดปริศนาที่คริสตินเจอก่อนหน้านี้ จะอย่างไรก็ดี นี่เลวร้ายกว่าที่เธอคิดไว้ ไม่นานฟินส์สีเขียวก็โผล่มา แต่กลับโผล่มาให้โดนจับซะงั้น อีกฝ่ายขังคริสตินไว้ในบ้าน และดึงกำไลข้อมือของเธอออก ก่อนจะขี่รถออกไปเพื่อทำภารกิจครั้งสุดท้าย แต่นี่มันถลำลึกเกินกว่าที่ฟินส์ของเขาคิดไว้ เพราะแผนการของมหาวายร้ายนั้น คือการปล่อยชิงช้าให้ถล่มทั้งเมือง และมันมากเกินกว่าที่เขาจะบอกไว้ อีกฝ่ายกลับตอกย้ำนายเป็นคนสอนฉันเอง ศิลปะต้องมีการเสียสละ ดูเหมือนว่าฟินส์จะไม่ได้ปลอบอีกฝ่าย แต่กลับสร้างปีศาจขึ้นมาในตัว และการที่เขาต่อต้านเพียงน้อยนิดทำให้อีกฝ่ายรู้ทันที จึงตัดสินใจตัดขนของเขา เหมือนกับฟินตัวอื่นก่อนหน้า และขังเขาไว้ในรถ พร้อมจุดไฟเผาทั้งเป็น ในขณะเดียวกัน คริสตินก็หลุดออกจากพันธนาการได้ และเธอได้หลอกล่อฟินช์ที่ถูกขังด้วยไอศครีมที่หอมหวน ฟินช์เองที่หิวมาก จึงตามไอศครีมนั้นมา พวกเขาพังกรงขังและพังหน้าต่างให้ด้วย ในขณะเดียวกันฟินช์สีเขียวก็สามารถหนีออกมาได้ ส่วนฟินช์สีฟ้าก่อนหน้าก็ไปไหนไม่รู้ เขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้น เพียงแต่ต้องไปหยุดวายร้าย ทางฝั่งคริสติน เธอยังไม่ได้ไปที่สวนสนุก แต่กลับมายังโรงละครร้าง เพื่อมาหาเหล่าฟินช์ที่เธอมองไม่เห็น เธอรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ และพูดกับความว่างเปล่าว่า ฉันต้องการคนช่วย พร้อมเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟัง พร้อมบอกว่าฟินช์สีเขียวนั้นถูกจับตัวไป และเขาคือเพื่อนคนเดียวของเธอ เหล่าฟินช์ที่เห็นความจริงใจ จึงมอบขนให้กับเธออีกครั้งทำให้เธอได้เห็นพวกฟินช์อีกครา ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะร่วมใจกันเป็นหนึ่ง เพื่อหยุดเรื่องราวบ้าๆนี้ หลังจากที่วายร้ายวางระเบิดไว้ที่เครื่องเล่น ฟินช์ตัวเขียวก็เข้าไปห้าม และถึงแม้จะไม่เป็นผล แต่ก็ทำลายชุดของอีกฝ่ายทำให้ตำรวจได้รู้ว่าคนร้ายที่จะก่อเหตุคือใคร เขาจุดระเบิดและเครื่องเล่นก็ถล่มลงมา ก่อนจะกลิ้งไปตามเมือง แต่เหล่าฟินช์ที่ตามมาทีหลังก็ทุ่มสุดตัว เพื่อไม่ให้บ้านหลังไหนถูกทำลาย มันคือหน้าที่ของพวกเขา และหลังจากการร่วมแรงร่วมใจจากพวกฟินช์และคริสตินทำให้ในท้ายที่สุด เครื่องเล่นไม่ไปพังบ้านหลังไหนเลย และตกลงไปในทะเล โดยที่ทุกคนปลอดภัยดี เว้นเสียแต่ภารโรงที่ในตอนนี้ถูกจับแล้ว วันต่อมาภารกิจของคริสตินสิ้นสุด และเธอต้องทำตามสัญญาคือการคืนขนนั่นเอง ถึงแม้ในตอนนี้มันจะไม่ใช่ขนของฟินช์สีเขียว แต่ตามข้อตกลง เธอต้องคืนมันให้กับเขา ฟินช์สีเขียวตอบกลับ ขนของฟินช์ตัวไหน เธอก็เอาไปคืนฟินช์ตัวนั้น หรือจะทิ้งไปเลยก็ได้ พวกเรามีขนเยอะอยู่แล้ว อีกอย่างฉันมีของขวัญให้ และของขวัญของอีกฝ่าย คือกำไลที่ทำมาจากขนของตนเอง อย่างที่เห็นว่าฟินช์สีเขียวนั้นก็ต้องการเพื่อน คริสตินดีใจมาก และโอบกอดอีกฝ่ายอย่างอบอุ่น ไม่เพียงแต่เท่านั้น พ่อแม่ของพวกเธอยังเป็นนักแสดงที่เก่งมาก หลังจากที่พวกเขาสร้างชื่อเป็นตัวประกอบจากทีวีซีรีส์ ในท้ายที่สุดก็กลายเป็นนักแสดงหลัก และทำงานอยู่ที่เมืองนี้ทำให้คริสตินไม่ต้องย้ายไปที่ไหน เธอจึงตอบรับคำชวนออกเดทของมาร์ค ไม่เพียงแต่เท่านั้น บ้านของพวกเขายังสวยขึ้นมาก จากบ้านร้างเหมือนกับบ้านผีสิง ตอนนี้มันกลายเป็นบ้านสุดหรูโดยเงินที่ได้มาจากการแสดง จะอย่างไรก็ดี ฟินช์สีเขียวตอนนี้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ นั่นคือการดูแลบ้าน และทำให้ทุกคนในบ้านมีความสุข อีกทั้งยังเป็นเพื่อนแสนดีให้กับคริสตินเพื่อนสาวของเขาอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือฟินิกหากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ